ตอนนี้ทุกคนจะเห็นเลยว่าตลาดการลงทุนเนี่ยผันผวนมากๆนะคะ แล้วก็หนึ่งในความเสี่ยงหลักแล้วก็สิ่งที่นักลงทุนติดตามกันในช่วงนี้เลยเนี่ยไม่พ้นในเรื่องของสงครามการค้านะคะ ซึ่งทำให้มันเกิดความกังวลในแง่ของภาพเศรษฐกิจ รวมไปถึงในเรื่องของตลาดการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์อย่างหุ้นก็ดีตราสารหนี้ก็ดีนะ เรียกว่ามันมีความผันผวนไปทั่วทุกหย่อมย่าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับในส่วนของ Life Settlement เนี่ยถือได้ว่าเป็นสินทรัพย์ทางเลือกประเภทหนึ่งที่มีจุดเด่นเลยก็คือเขาไม่มีความสัมพันธ์กับปัจจัยภายนอกหรือว่าภาวะเศรษฐกิจเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละถือว่าเป็นคีย์สำคัญที่ทำให้การลงทุนที่มันมีการกระจายในสินทรัพย์ทางเลือกอย่าง Life Settlement เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เข้ามาช่วยกระจายพอร์ตการลงทุนให้กับนักลงทุนได้ดีมากๆนะคะ ซึ่งในตัวของ Life Settlement นะคะถามว่าเอ๊ะทำไมมันถึงไม่เกี่ยวข้องกับอะไรเลยล่ะ มันเกิดขึ้นได้จริงๆหรอนะมันเป็นยังไงนะคะ Life Settlement เนี่ยมันคือการลงทุนในการซื้อขายกรมธรรม์ประกันชีวิตในตลาดรองของสหรัฐนะคะ ซึ่งเราก็จะเน้นไปที่การซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตของคนสูงอายุก็คืออายุ 60 ปีขึ้นไปในอเมริกานะคะ ซึ่งเป็นเสมือนตลาดรองนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับเป็นสินทรัพย์ทางการเงินประเภทหนึ่งที่ช่วยเพิ่มทางเลือกให้กับคนที่มีกรมธรรม์ประกันชีวิตอยู่เนี่ยสามารถเอากรมธรรม์ของตัวเองมาขายให้กับบุคคลที่ 3 ในที่นี้ก็คือกองทุนรวม Life Settlement เนี่ยนะคะ ที่ผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขามีใบอนุญาตในเรื่องของการซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตแบบนี้โดยเฉพาะนะคะ แล้วเวลาคนที่มีกรมธรรม์อยู่เนี่ย ตัดสินใจเอากรมธรรม์ประกันชีวิตของตัวเองมาขาย ก็จะได้ราคาขายในราคาที่ดีกว่าการเวนคืนกรมธรรม์ประกันชีวิตแบบดั้งเดิมนะคะ กับบริษัทประกันแบบทั่วไป ไม่มีภาระในการจ่ายเบี้ยต่อนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยกองทุนที่เขารับซื้อกรมธรรม์เนี่ยก็จะเข้ามาทำหน้าที่ในการจ่ายเบี้ยประกันชีวิตในปีต่ออายุแทนเจ้าของกรมธรรม์เดิม แลกกับการเข้ามาเป็นผู้รับผลประโยชน์ในกรมธรรม์ประกันชีวิต เพราะฉะนั้นฟังมาถึงตรงนี้จะรู้ได้เลยว่า ผลตอบแทนจากการลงทุนใน Life Settlement หลักๆมันก็คือมาจากสินไหมที่ได้รับจากกรมธรรม์ประกันชีวิตฉบับนั้นๆตามเงื่อนไขนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจก็ดีนะคะ ด้านปัจจัยภายนอกต่างๆเนี่ยจะไม่ได้มีความสัมพันธ์กับ character ของการสร้างผลตอบแทนของสินทรัพย์ประเภทนี้นะคะ ซึ่งภาพนี้จะแสดงให้เห็นได้ดีมากเลยว่าการลงทุนใน Life Settlement ในระยะยาวในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะคะ ผ่านในช่วงหลายๆ cycle ของเศรษฐกิจหลายๆ วัฏจักรหลายๆ การปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินก็ดี ทางการค้าก็ดีนะคะ ผ่านในช่วงทรัมป์ 1.0 มาแล้ว ผ่านโควิด ผ่านช่วงดอกเบี้ยขาขึ้น รวมไปถึงในช่วงล่าสุดที่เป็นทรัมป์ 2.0 นะ มีการขึ้นภาษีอะไรต่างๆไป ผลตอบแทนจากการลงทุนใน Life Settlement ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ในเส้นสีฟ้านะคะ ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างสม่ำเสมอนะแล้วก็smooth มากๆเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเป็นจุดเด่นสำคัญนะคะว่าการลงทุนใน Life Settlement มีความเสี่ยงขาลงที่ค่อนข้างน้อย ในขณะเดียวกันเนี่ยยังสามารถสร้างผลตอบแทนเฉลี่ยที่ค่อนข้างดีได้อย่างสม่ำเสมอในระยะยาวนะคะ ก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้เรามองว่าการลงทุนใน Life Settlement เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เอามาช่วยกระจายพอร์ตการลงทุนให้กับลูกค้า ควบคู่ไปกับการกระจายพอร์ตการลงทุนในสินทรัพย์ดั้งเดิมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นตราสารหนี้หรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าเราลองทำแบบจำลองว่าการลงทุนใน Life Settlement ที่เอามาประกอบในพอร์ตเนี่ยในสัดส่วนเท่ากันแล้วควบคู่ไปกับสินทรัพย์ดั้งเดิมนะจะเห็นว่าสามารถช่วยเพิ่มผลตอบแทนต่อหนึ่งหน่วยความเสี่ยง หรือที่เราเรียกว่าเป็น Sharpe Ratio ให้ดีมากๆได้เลยนะคะ ก็ตรงนี้เองเนี่ยเป็นตัวที่เรียกได้ว่า เป็นหนึ่งทางเลือกที่เอามาช่วยกระจายพอร์ตการลงทุนตอนนี้ได้ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวค่ะ
แน่นอนนะครับกองทุนนี้เนี่ยความผันผวนต่ำอยู่แล้วนะครับเนื่องจากมันเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้ อยู่ในตลาดนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ต่ำอันนี้ผมว่าสำคัญเพราะว่าเวลาคนบอกว่าลงทุนสินทรัพย์นอกตลาดไหมประเด็นก็คือที่จะตามมาคือแล้วมันเป็นการกระจายความเสี่ยงจริงหรือเปล่านะครับผมยกตัวอย่างถ้าเป็นฝั่งของ private equity นะครับเป็นต้นเนี่ยแน่นอนนะครับสมมุติว่าเราเจอภาวะ ที่เศรษฐกิจมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่แย่ลงแล้วมันถึงช่วงเวลาที่เรียกว่าอาจจะต้อง จะปิดกองพอดีนะครับจะ exit เนี่ยการขายสินทรัพย์ออกไปหรือเอาไป list ตลาดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ผลตอบแทนสูงอย่างที่เท่าที่คาดนะครับหรือไม่ก็ฝั่งของ private credit หรือการปล่อยกู้นอกตลาดก็ตามนะครับดอกเบี้ยลงดอกเบี้ยขึ้นก็มีผลกระทบจาก ผลตอบแทนดังนั้นมันไม่ได้การันตีว่าการลงทุนสินทรัพย์นอกตลาดมันจะเป็นการกระจายความเสี่ยงจริงๆนะครับเพราะว่ามันก็ยังถูกกระทบจากปัจจัยเศรษฐกิจมหภาคพวกแมกโครพวกดอกเบี้ยอยู่ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่าที่ One Life Settlement เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าเราพึ่งหลักคณิตศาสตร์ประกันภัยนะครับซึ่งอายุขัยเฉลี่ยของ ผู้เอาประกันเนี่ยมันไม่ได้มี การเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญอะไรอยู่แล้วดังนั้นถ้าเลือกกรมธรรม์ที่ดีเข้ามานะครับมีผลตอบแทนที่อยู่ในระดับที่เหมาะสมเนี่ยความเสี่ยงเรียกว่าจะน้อยถึงน้อยมากๆเลยนะครับตรงนี้อันนี้คือผมว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับกอง One Life Settlement แล้วก็อย่างที่คุณฟิล์มพูดไปเรื่องของความผันผวนในตลาดนะครับอย่าลืมว่าปี 2022 ถ้าเป็นการ จัดพอร์ตทั่วๆไปที่ใช้กันมานานนะครับอาจจะ 60% อยู่ในหุ้น 40% อยู่ในตราสารหนี้หรือ 50-50 เนี่ยปี 2022 ตอนที่เฟดต้องขึ้นดอกเบี้ยเป็นแรงๆเนี่ยแปลว่าทั้ง2สินทรัพย์นี้มีผลตอบแทนที่ติดลบกันทั้งคู่เลยนะครับซึ่งก็มีคำถามมาอีกแล้วมันเป็นการกระจาย แล้วมันได้ผลจริงหรือเปล่านะครับซึ่งผมว่าอันเนี้ยเป็นทำให้ว่ามันมีการตอบโจทย์ได้นะครับถ้าสมมติว่าเราเอาตัว One Life Settlement เนี่ยการลงทุนในกรมธรรม์ประกันชีวิตเข้ามาผสมไว้ในพอร์ตอย่างที่ทางคุณทีมให้ดูเมื่อกี้นะครับในแง่ของความเสี่ยงและผลตอบแทน
แน่นอนว่าการลงทุนที่มันมี character ค่อนข้างที่จะพิเศษเฉพาะตัวนะก็คือในอิงในเรื่องของสถิติตามหลักคณิตศาสตร์ประกันภัยนะคะปัจจัยหลักๆที่เราต้องดูเลยเนี่ยแน่นอนว่าอันดับหนึ่งคือในเรื่องของผู้จัดการกองทุนนะคะว่าผู้จัดการกองทุนเนี่ยมีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความโปร่งใสเพียงพอที่เราจะไว้ใจแล้วก็ ให้ดูแลในส่วนของการลงทุนตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งในส่วนของกองทุน One Life Set UI ของเรานะคะจะมีผู้จัดการกองทุนหลักก็คือSL Investment นะคะซึ่ง SL Investment เนี่ยถือได้ว่ามีทั้งตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของความเชี่ยวชาญแล้วก็ความโปร่งใสนะคะเชี่ยวชาญเนี่ยคือเขาลงทุนใน Life Settlement อย่างเดียวเลยนะคะเป็นบลจ.ที่จะตั้งที่อังกฤษนะคะมีประสบการณ์ในการลงทุน Life Settlement เนี่ย ถึงประมาณ 35 ปีและในปัจจุบันนะคะก็ตรงนี้เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นผู้จัดการกองทุนที่อยู่ในตลาดมาค่อนข้างยาวนานนะคะ ในแง่ของความโปร่งใสนะคะเนื่องจากว่าทางผู้จัดการกองทุนหลักเนี่ย จะตั้งอยู่ที่อังกฤษก็มีกลต.หรือว่า FCA ของอังกฤษเนี่ยเป็นผู้กำกับดูแลในส่วนของตัวบลจ.เองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยทั้งความ specialize หรือว่าความเชี่ยวชาญไปจนถึงความน่าเชื่อถือต่างๆก็ถือว่าเป็น Fund Manager ที่มีประสบการณ์ที่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะคะแล้วก็ในส่วนของทาง SL Investment เองเนี่ย ได้รับความไว้วางใจจากนักลงทุนสถาบันต่างๆทั่วโลกเลยนะคะคือในช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะทำกองทุน Life Settlement ที่เป็นเหมือน mandate คล้ายๆกับ private fund ให้กับนักลงทุนสถาบันเจ้าใหญ่ๆต่างๆแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ย Life Settlement เริ่มมีกระแสตอบรับแล้วก็มี demand การลงทุนเพิ่มมากขึ้นนะคะ เขาก็มีการออกเป็นกองทุนเปิดนะที่เปิดให้นักลงทุนทั่วไปอื่นๆเนี่ยสามารถเข้าลงทุนได้ด้วยนะคะก็เป็นที่มาของกองทุนหลักของเราอย่างในตัวของ Black Oak ที่จัดตั้งขึ้นเมื่อประมาณสัก10ปีที่แล้วนะคะแต่ว่าภาพนี้ก็จะโชว์ให้เห็นว่านาง SL เองเนี่ยเขามีการดูแลนะในตัวของการลงทุนกองทุน Life Settlement ต่างๆเนี่ยให้กับนักลงทุนสถาบันต่างๆจากทั่วโลกนะรวมๆแล้วปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก40กว่ากองทุนนะคะก็ตรงนี้เองเป็นหนึ่ง หัวใจสำคัญนะที่ทำให้เห็นว่าผู้จัดการกองทุนหลักที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความโปร่งใสเนี่ยทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราไว้วางใจได้ว่าการลงทุนเนี่ย มันจะมีการคัดกรองกรมธรรม์ที่มี คุณภาพจริงๆนะแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีความโปร่งใสในเรื่องของการลงทุนตรงนี้ด้วยนะคะอันนี้คือเป็นปัจจัยที่1นะคะในขณะเดียวกันนะคะปัจจัยที่2นะก็คือในเรื่องของสถิตินะคะแล้วก็ค่าเฉลี่ยอายุขัยของ คนอเมริกันนะคะเนื่องจากว่าการลงทุนใน Life Settlement เนี่ยตลาดหลักๆก็จะอยู่ที่อเมริกานะคะและการลงทุนของเราเนี่ยก็โฟกัสไปที่อเมริกาด้วยนะคะเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยตลาด Life Settlement ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยยังอยู่ที่อเมริกาอยู่แล้วก็อเมริกาเองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็น ตลาดของมีตลาดกรมธรรม์ประกันชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่นะคะเพราะฉะนั้นโอกาสในเรื่องของการเติบโตในเรื่องของภาพรวมของตลาดเนี่ยมันยังมีอยู่ค่อนข้างสูงนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่าเฉลี่ยของอายุขัยของคนอเมริกันนะคะถ้าตามข้อมูลของทางองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือว่า OECD เนี่ย เอเวอเรสแล้วโดยเฉลี่ยแล้วนะคะอายุขัยเฉลี่ยของคนอเมริกันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก79ปีนะคะงั้นในส่วนของพอร์ตการลงทุนของทาง
อืม
Black Oak หรือว่าทางกองทุนหลักของเรานะคะก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการคัดเลือกกรมธรรม์อันนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญหนึ่งว่าการลงทุนของทางผู้จัดการกองทุนหลักเนี่ย เขาเน้นในเรื่องของการ selection หรือว่าการคัดเลือกกรมธรรม์ที่มีคุณภาพตามมุมมองหรือว่าตามเกณฑ์ของทางผู้จัดการกองทุนจริงๆนะคะนอกเหนือจากดูช่วงอายุแล้วว่าคนที่เขาจะซื้อเนี่ยจะต้องเป็นกลุ่มคนที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป มีในเรื่องของเกณฑ์ว่าคาดการณ์การถือกรมธรรม์ของคนที่เขาขายกรมธรรม์ให้กับกองทุนเนี่ยจะต้องอยู่ในช่วงประมาณสัก 2 ปี แต่ว่าไม่เกิน 15 ปีนะคะแล้วก็สกรีนไปถึงในเรื่องของความน่าเชื่อถือของบริษัทประกันคู่สัญญาด้วยนะคะซึ่งถ้าดูในภาพพอร์ตในปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าในส่วนของ อายุโดยเฉลี่ยของคนที่อยู่ในพอร์ตของเราหรือว่าคนที่เรามีการซื้อกรมธรรม์เข้ามานะคะเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะมีอายุประมาณสัก 81.5 ปีหรือว่า 81 ขวบครึ่งนะคะก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยของอายุขัยของคนอเมริกันนะคะมีคาดการณ์ในเรื่องของการถือกรมธรรม์ประกันชีวิตอีกประมาณสัก 4.9 ปีนะหรือว่าประมาณ 5 ปีกลมๆนะคะแล้วก็มีในตัวของ Credit Rating ของบริษัทประกันที่เป็นคู่สัญญาเนี่ยอยู่ในระดับ A บวกนะคะซึ่งก็เทียบเท่ากับ 2A ของ S&P หรือว่า Moody ถ้าเกิดว่าเราลงทุนในตัวของ สินทรัพย์อย่าง Fixed Income นะคะหรือว่าตราสารหนี้ที่เป็น International Rating นั่นเองนะคะซึ่ง ในส่วนที่เป็นสถิติ อายุขัยของคนอเมริกันที่เป็นปัจจัยที่2นะที่เป็น factor ที่เราต้องดูนะคะก็จะเห็นว่าการสกรีนหรือว่าการคัดเลือก selection ของผู้จัดการกองทุนเนี่ยจะช่วยทำให้เราได้คัดกรองมาแล้วว่ากรมธรรม์ที่เรามีอยู่เนี่ยอายุขัยสถิติอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยในภาพรวมของคนอเมริกันได้นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยปัจจัยที่3คือดูในเรื่องของความน่าเชื่อถือของบริษัทประกันที่เป็นคู่สัญญานะคะเมื่อกี้เรามีแตะไปแล้วหน่อยนึงว่าปัจจุบันเนี่ย ผู้จัดการกองทุนเขาสกรีนไปถึงความน่าเชื่อถือของบริษัทประกันที่เป็นคู่สัญญาด้วยนะคะเพราะแน่นอนว่าหนึ่งในความเสี่ยงหลักของการลงทุนเนี่ยคือว่าสมมุติมีเหตุให้เคลมสินไหมเกิดขึ้นแล้วบริษัทประกันชีวิตที่เป็นคู่สัญญาเนี่ยไม่สามารถที่จะจ่ายสินไหมได้ตามเงื่อนไขนะคะซึ่งตรงนี้การสกรีนในตัวของ Credit Rating ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เราคิดว่ามีความสำคัญนะคะในการที่จะช่วยทำให้เห็นว่าศักยภาพของบริษัทประกันที่เป็นคู่สัญญาเนี่ยมีความแข็งแรงนะคะแล้วก็มีความสามารถในเรื่องของการจ่ายสินไหมในอนาคตได้อย่างครบถ้วนนะคะซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าใน ภาพของอุตสาหกรรมประกันชีวิตในอเมริกาเนี่ย มีความแข็งแกร่งค่อนข้างสูงนะคะมีสัดส่วนของเงินกองทุนตามระดับความเสี่ยงหรือว่าภาษาทางการก็คือ risk based capital ratio นะเป็นเหมือนเกณฑ์ของการคงสัดส่วนของเงินกองทุนตรงนี้ตามเงื่อนไขของรัฐไว้ค่อนข้างสูงกว่าเกณฑ์นะคะรัฐเนี่ยกำหนดไว้ว่าควรจะมีประมาณสัก2เท่าแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วบริษัทประกันชีวิตในอเมริกาเนี่ยจะมีสัดส่วนตรงนี้อยู่ประมาณสัก4เท่าก็คือพูดง่ายๆว่ามากกว่าเกณฑ์ที่รัฐกำหนดเนี่ยประมาณ1เท่าตัวนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเป็นส่วนที่มาช่วยทำให้เห็นว่า อุตสาหกรรมประกันชีวิตในอเมริกาเนี่ยยังคงมีความแข็งแกร่งนะคะค่อนข้างสูงแล้วก็ยังไม่เคยเกิดเหตุการณ์ที่ เกิดเคลมเกิดขึ้นแล้วไม่สามารถที่จะจ่ายสินไหมได้ในช่วงอดีตที่ผ่านมาเลยนะคะซึ่งตั้งแต่ SL เขาจัดตั้งบลจ.มากว่า 35 ปีเนี่ยเขาเคลมว่า ไม่มีเคสไหนเลยที่ ไม่จ่ายสินไหมนะคะก็คือ 100% เคลมได้ตรงเวลาเพราะฉะนั้นด้วย3ปัจจัยหลักๆตรงนี้แหละนะที่พอพิจารณารวมกันแล้วก็จะเห็นถึงในเรื่องของความเชี่ยวชาญการ selection นะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะช่วยให้การลงทุนใน Life Settlement เนี่ยยังคงความน่าสนใจแล้วก็การคัดกรองกรมธรรม์ประกันชีวิตนะที่เน้นการคัดเลือกคุณภาพเหล่านี้แหละนะคะที่ทำให้การลงทุนผ่านกองทุนรวมของทางบลจ.วันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คิดว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับทุกคนค่ะ